แล้วก็ให้ของจริงอ่ะ
เป็นตัวบอก
ทุกข์เป็นของจริงแล้วมันเสนอมันแสดง
ได้อาจารย์
เอ่อเรียนรู้ได้เลยไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจแล้วโอ้ยเราตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ ที่ผมบอกถามว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์อ่ะมันมีทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนแล้วต่อไปพอมันรู้ทุกข์อ่ะมันมีปฏิเสธมีไม่ชอบไหมแล้วจะไปเปลี่ยนแก้ให้หายให้สบายไหมก็เรียนรู้กับมันอีก
ครับ อ๋อ ผมพูดแต่เรื่องโมหะอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมไม่เคยพูดเรื่องทุกข์เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่มันมันมันมาร่วมกันโลภะกับโมหะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่รู้อ่ะมันถึงโลภอ่ะ
ครับ
แล้วไม่รู้มันถึงโกรธแล้วไม่รู้มันถึงหลงมันมาสามนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เคยชินมีสองโลภะกับโมหะ
ครับ อ๋อครับครับ
นะแต่เนี่ยมันมีมันมีโทมันมีโทสะมาก่อน
ครับ
แล้วก็มีโลภะไปแก้ให้หายให้สบาย เนี่ยอย่างที่ท่านขยับเนี่ย มันมีไหมมีมีมีเมื่อยหลังไหม
อ๋อ ผม ผมเกิดความรู้สึกตัวว่าผมได้ยินอาจารย์ไม่ค่อยชัด ผมก็เลยโน้มตัวมาอ่าอันนี้เกิด
เออเออเนี่ย แล้วแต่เวลาที่มันจะขยับจริงๆอ่ะมันมีทุกข์มันเมื่อยมันอยู่
เกิดความรู้สึกตัว ครับ ครับครับ
นะอันนี้อันนี้อันนี้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
กับที่ท่านฟังแล้วไม่ชัดอันนี้อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะ มันไม่ได้รู้ทุกข์ตรงนั้นแต่มันมารู้ว่ามันไม่ชัด
ครับ ครับครับ
นะตรงนี้ได้
ครับ เกิดความตั้งใจเราจะ เพราะว่าผมสนใจตรงนี้มาก เพราะว่า
เอ่อเพราะ
ผมไม่ค่อยเห็นอาจารย์
เอ่อเพราะเพราะว่ามันไปเข้าถ้ำก็ได้คิดนึกปรุงแต่งก็ได้
โห อาจารย์ผมถอดปลั๊กเลย
แล้วก็
อย่า อย่าพูดคำว่าเข้าถ้ำเลยอาจารย์น้อยไป
อ่าอ่าตรงเนี้ยตรงนี้ถอดปลั๊กก็ได้แต่ตรงนี้ต้องเสียบปลั๊กต้องเปิดสวิตช์เอาไว้
ครับ <laughs>
แล้วก็เป็นสวิตช์ที่อัตโนมัติด้วย พร้อมที่จะรับรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
นี่ผมไปฝึกจนเสียธรรมชาติหมดเลยนะเนี่ย
ที่ผมบอกว่าเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาตินั่นแหละ
มันเสียธรรมชาติหมดเลยอาจารย์อะไร
ผมใช้คำว่าสภาพจิตเสีย
ครับ
นะแต่เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติตรงนี้
อะไรที่เป็นทุกข์มันไม่รับเลย มันไม่ยอมเลย
แล้วจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ที่ผมคุยมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
เพิ่งจะมารู้เรื่องเนี่ยเนี่ยมันก็อย่างนี้ถ้าไม่รู้เรื่องก็เหนื่อยอะสิ
<laughs> อาจารย์ครับ ต้องขอบคุณนกตัวนั้นนะอาจารย์ ถ้าผมไม่เห็นแบบนั้นนะอาจารย์จะไม่รู้เลยว่าผมเป็นยังไง
อืมมันมันต้องเรียนรู้ทุกขบวนทุกอย่างทุกที่ที่มันเสนอ
เอ๊ะ ครับ ครับ
กับไอ้ตัวที่จะปิดสวิตช์เอาไว้ตัวเนี้ย
ครับ
ต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยแล้วเปิดสวิตช์นะพร้อมที่จะรับ
ได้ครับอาจารย์ผมจะเรียนรู้เอาเองครับ
แล้วรับเต็มร้อยด้วยไม่ใช่แปดสิบยี่สิบหรือไม่ใช่นั้นนะไม่ใช่ความหมายนั้นต้องรับเต็มร้อย
ได้ <laughs> ตายแล้วเพราะขนาดคุยกับอาจารย์เนี่ย
นะนะ
ผมระลึกถึงไปตอนที่ผมตื่นนอนวันเนี้ย ผม เห็นทุกข์จริงนะ แต่ผมไม่เห็นโทสะ แสดงว่าผมปฏิเสธมัน
อย่าง เพราะท่านไปปิดสวิตช์มันไว้อยู่
ครับ นี่ขนาดผมนั่งเนี่ย แล้วนึกย้อนไปผมยังนึกไม่ออกเลยอาจารย์
เดี๋ยวท่านเรียนรู้ตั้งแต่ตรงเนี้ยไป
ครับ
แล้วก็เรียนรู้แล้วก็จนฝ่าเอาเดี๋ยวมันก็ไปยืนเดินนั่งนอนอะไรเนี่ยมันไม่
ครับ ให้มันปรากฏแล้วกันอาจารย์
อ่าปรากฏอันนี้ผมบอกให้รู้เพราะว่ามันมีอย่างนี้ของมัน
ครับ ครับได้ครับ
แล้วผมก็ได้เรียนรู้กับมันว่าเราไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันหรอก
เดี๋ยวมันมาเอง
ถ้าคิดมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับอาจารย์
ถ้าหาถ้าทำอะไรมันขึ้นมาเป็นพิเศษมันก็จะไปปิดกั้นอีก
ครับ
นะเพราะนั้นให้เรารู้ว่าเราปิดสวิตช์เอาไว้
ครับ
แล้วก็เปิดสวิตช์ซะ
ครับ
อ่า
นี่ผมโชคดีมากนะครับที่อาจารย์มาบอกผมตอนเนี้ยถ้าอาจารย์บอกผมเมื่อสิบวันที่แล้วเนี่ยผมจะให้พี่เข้าไปเพ่งเข้าไปดูเข้าไปจัดการ
อ่าตัวนั้นก็ให้รู้
เพราะว่าผมยังไม่รู้เรื่องการรู้สึกตัวไงอาจารย์
ใช่
แต่พอรู้สึกปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าเออเดี๋ยวถ้ามันเกิดทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโทสะที่อาจารย์บอกนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะเสนอเองแล้วผมจะรู้หรือไม่รู้นั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าก็ให้ไปเรียนรู้ให้ให้
มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ทุกเขาเสนอเขาแสดงนะ
ครับ ผม
ไอ้ผมเพียงแต่นำเสนอไว้แล้วก็ไปเรียนรู้กับเขา
ครับ ผมผมก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็รอไฟมันติดแค่นั้นแหละอาจารย์
เออนั่นแหละแล้วก็ไปเรียนรู้
ครับเดี๋ยวมันจะบอกเอง
แล้วทุกอารมณ์ทุกทวารก็ต้องเปิดหมดนะฮะ
ครับ ครับ ผมเข้าใจแล้วครับอาจารย์เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่า
อ่า
มิน่าล่ะตัวผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ ไม่สนใจทุกข์เลยไม่เอาเลย
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่ท่านทำเอาไว้อะ
ครับ
คือมันมีความสุขอะ สมาธิอะมันมีสุขเป็นเหตุใกล้
ผมอยู่ได้ด้วยปิติของสมาธิอาจารย์
นั่นแหละตัวนั้นนะมันมันมีตัวนั้นอยู่แล้วทุกข์เนี่ยมันจะปฏิเสธ
ครับ มันหล่อเลี้ยงผมอยู่อาจารย์
มันจะปิด มันจะไม่เอา
ครับ
มันไม่ยอมรับตัวนี้นะแล้วมันสามารถมีมีคล้ายๆมีอัตตามีควบคุมบังคับได้
อ๋อใช่
เราบังคับไม่ให้มันเกิดได้
ใช่อาจารย์
นะ แม้แต่เสียงดังมาเราบังคับไม่ให้ได้ยินก็ได้
ใช่อาจารย์ตัดเลย
เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวอัตตาควบคุมบังคับได้
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยให้เรียนรู้แบบธรรมชาติมัน
ครับ
เป็นธรรมชาติของมันเป็นอนัตตา ไม่ได้อยู่ในที่เราไปควบคุม
อืม
control อะไรมันหรอก
อืม
มันไม่มีอะไรนะ ให้มันเป็นอิสระเปิดให้เป็นอิสระนะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันก็ร้องของมันอยู่เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วลมพัดมาก็ได้ยินเนี่ยหรือกลิ่นมาก็รู้
ได้กิน
แล้วแต่อารมณ์ไหนเสนอแล้วก็เรียนรู้แล้วมันเหมือนกับว่ามันจะพร้อมกัน
ใช่หลายๆทางเลย
ตาก็เห็นหูก็ได้ยินจมูกก็ได้กลิ่น
ใช่อาจารย์
ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนก็มีเนี่ยมันเหมือนจะพร้อมกันแต่จริงๆแล้วมันคนละอารมณ์
มันคนละอารมณ์กันใช่อาจารย์ใช่ครับ
คนละทวารคนละวิญญาณ
โอ้ตรงนี้ชัดอาจารย์
เนี่ยเนี่ยมันต้องไวเหมือนผึ้งแตกรังที่ผมว่า มันพร้อมที่จะรับรู้ได้หมดนะ แล้วก็พอเวลาไปรับรู้เสียงอื่นเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นนะ หรือทางจมูกทางทางตาทางหู
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้ความรู้สึกที่ได้ยินตัวเนี้ยมันก็ไม่ชัดเจน มันจะได้ยินแว่วๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่พอเสียงโทรศัพท์มาปั๊บ มันก็ไปสนใจตรงนั้นเสียงที่ผมพูดนี่ก็อาจจะได้ยินแว่วๆเนี่ยจะยกตัวอย่าง
มันเหมือนขาด มันเหมือนขาดช่วงไปนิดนึงอะอาจารย์
เออมันจะขาดเพราะมันไปสนใจตรงนั้น
ใช่ครับคือทันทีที่ผมหันไปเสียงอาจารย์เหมือนขาดไปนิดนึงอะ
อ่า อ่านั่นแหละตรงเนี้ยมันจะมันไปสนใจตรงนั้นไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ชัดเจน
ครับ
เนี่ยแล้วทุกอารมณ์ทุกทวารจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรพอรู้ว่าเขาไปก็กลับมา กลับมา
ผม ผมรู้แม้กระทั่งตอนมันกลับด้วยอาจารย์
อ่านั่นแหละมันรู้แล้วก็ต้องรู้ตั้งแต่มันได้ยินเสียงแล้วว่ามันมันจะเหตุให้ไป
ครับ ครับ
แล้วต่อมาเป็นเหตุให้มา
ครับ
มันต้องรู้ไปแล้วก็รู้มา
ตอนมาที่ผมรู้เนี่ยก็เพราะว่าผมได้ยินเสียงอาจารย์ชัดขึ้นจากที่มันหายช่วงไปอะและเสียงอาจารย์ชัดขึ้นนั้นกลับแล้ว
อ่า อ่า นั่นแหละมันมันมันไปสนใจตรงนั้นแล้วเสียงผมพูดมันก็จะได้ยินไม่ชัดเจน
ครับ ครับ
มันได้ยินแว่วๆนะฮะ
ครับ แต่พอเสียงอาจารย์ได้ยินชัดเนี่ยผมกลับมาแล้ว
อ่าก็กลับมาคล้ายๆกับกลับมารู้เนื้อรู้ตัว
ครับ ครับครับ
กลับมามีสติอย่างเงี้ยนะ
ไอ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 ตรงนี้ก็ไม่สนใจละ
ก็เขารับรู้เท่านั้นนะ
ครับครับใช่ใช่ครับอาจารย์ผมแยกได้ครับ
นะ เหมือนกับเสียงที่มาเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
พอเขาหมดไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจกับเขาแล้ว
ครับก็คือจบไปก็เหมือนไอ้เสียงนกที่ผมถามอาจารย์ว่านกอะไรนั่นน่ะ
นั่นแหละมันมันไม่ต้องมันต้องไปรู้ชื่อมันก็ได้
ครับ
นะ
มันหายไปแล้วอาจารย์
ที่ผมบอกว่ามันสามารถรู้ได้สองอย่างถ้าหากว่าเราเคยรู้จักชื่อสัตว์รู้จักชื่อบุคคล
ครับ ครับ
พอเห็นหรือได้ยินปั๊บเนี่ย
ชื่อจะปรากฏ
ชื่อจะปรากฏแต่ถ้าเราไม่รู้จักชื่อก็ได้ยินหรือเห็นเท่านั้นแหละ
ใช่ครับอาจารย์ ครับ
ก็เอาเท่าที่พอเป็นไปได้
ครับ โอ้ผมดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นนกกระยางนอกจากจะไม่รู้ว่ามันเป็นนกแล้วนะชื่อก็ไม่ปรากฏด้วยอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรให้เรียนรู้
หนักเลยอะตอนนั้นน่ะหนักเลยอะ
นะให้เรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ยิ่งคุยกับอาจารย์เนี่ยผมก็ยิ่งทำให้ผมได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับอาจารย์เหมือนกับว่า จิตเนี่ยมันเปิดนะอาจารย์มันเปิดที่จะรับรู้ทุกอย่างที่
ก็ที่ท่านปิดเอาไว้อะ
ที่เข้ามาเนี่ย
ที่ท่านปิดเอาไว้ที่เข้าเข้าถ้ำมันแหละ
ผม
ต้องเปิดทั้งหมด
คือ คืออาการแบบนี้อาจารย์ผมจะพูดกับอาจารย์ตรงๆเลยว่าผมมีความรู้สึกว่ามันฟุ้งซ่านอาจารย์ เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์อาการแบบนี้ไอ้รู้นู่นรู้นี่เนี่ยมันฟุ้งซ่านผมก็เลยใช้วิธีงั้นเราทำให้เป็นจุดเดียวเลยจุดเดียวเลยตัดทุกอย่างเลยถอดปลั๊กมันออกเข้าไปอยู่ในถ้ำเลย
อ๋อไม่ใช่ความหมายคือฟุ้งซ่านคือเผลอ
ครับแต่ตอนนั้นผมไปแปลไปแปลแบบนี้อาจารย์อาการแบบนี้
คำว่าฟุ้งซ่านน่ะคืออุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ
ครับ
เรียกว่าเผลอ
ครับ
ไม่ใช่ความหมายนี้ไม่ใช่ความหมายว่ารู้นู่นรู้นี่รู้นั่นแล้วมันฟุ้งซ่าน
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ผมไปแปลผิดนะ
เออมันไปแปลผิดแล้วมันก็เลยไปทำอะไรให้มันผิดผิดจริงๆแล้วเผลอกับฟุ้งซ่านอันเดียวกัน
ครับ อืม
เคยเห็นไหมว่ามันเผลอไปอ่ะนั่นแหละนั่นแหละคือความฟุ้งซ่าน
ครับ
แล้วก็คิดนึกปรุงแต่งมันก็คล้ายกับฟุ้งซ่าน
อืม
อารมณ์มันเป็นบัญญัติเหมือนกัน
อ๋อมีอารมณ์เป็นบัญญัติ
ใช่แต่ว่าฟุ้งซ่านเนี่ยอารมณ์มันเป็นอดีตกับอนาคต
ครับ อ๋อผมผมรู้ผมผมผมพอเข้าใจ
แต่ถ้าหากคิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมันได้ทั้งอดีตอนาคตและก็ปัจจุบัน
ปัจจุบันอ๋อ
นะ
อ่า
และถ้าหากว่าเป็น ฟุ้งซ่านมันมีอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ
ครับ
ความฟุ้งซ่านมันเกิดร่วมกับโมหะไม่รู้เผลอ
อื
นั่นแหละฮะ
ม
สภาวะของมันคืออุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะเกิดร่วมกับโมหะเนี่ยความฟุ้งซ่านอ่ะ
ครับ
แต่คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยบางทีก็รู้บางทีก็ไม่รู้นะฮะ มีสติก็ได้ไม่มีก็ได้นะ
อืม
แต่ถ้าถ้าฟุ้งซ่านเนี่ยไม่มีเลย
ครับ
เพราะมันเป็นอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ
อ๋อครับ
เกิดร่วมกับโมหะไม่รู้แต่คิดนึกเนี่ยบางทีรู้นะรู้ว่าคิดนึกเรื่องอะไร
ครับ ครับครับ อ๋อผมรู้ผมรู้อาจารย์
อ่าอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันต่างกันบางคนไม่เข้าใจคิดว่าคิดนึกนี่แหละคือฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็คือคิดนึก
อ๋อ
อันเดียวกันเนี่ยมันแยกไม่ออก แต่สภาวะของมันต่างกันคนละอย่างกัน ส่วนคิดนึกนี่ก็คือวิตกวิจาร
วิจารณ์อื
นะตัวเนี้ย
ม
แต่ ฟุ้งซ่านก็คืออุทธัจจะ
ครับ
สัมปยุตกับโมหะเนี่ยสภาวะมันต่างกัน
อ๋อ อาจารย์ครับไอ้คำว่าคิดนึกกับฟุ้งซ่านเนี่ยอย่างอ่าผมผมขอ ยกตัวอย่างได้ไหมครับอาจารย์
ก็ที่ท่านพูดบ่อยๆนั่นแหละคิดนึกปรุงแต่งนั่นแหละเรื่องราวต่างๆนั่นแหละ
ครับ ครับอันนั้นเขาเรียกฟุ้งซ่านใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่คิดนึก
อ๋อเป็นคิดนึกแล้วฟุ้งซ่านล่ะครับ
ฟุ้งซ่านก็คือเผลอไม่รู้
อ๋อเหมือนเหมือนสมมุติว่าผมนั่งคุยอยู่กับอาจารย์เนี่ยอยู่ๆผมก็เผลอไปคิดเรื่องครอบครัวทางบ้านทางโลก
อ่านั่นแหละ
อย่างอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ่าอย่างนั้นแหละไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ไอ้ตรงที่คุยกันอยู่นี้ก็ไม่รู้
เขา อ๋ออันนั้นเขาเรียกฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ
นะ หรืออ่าฟุ้งซ่านคือเผลอ
อ๋อเผลอ
แล้วก็ทำไมจึงรู้ว่ากลับมา รู้ว่าเผลอไปเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคต
อ่าฮะอ่าพอรู้ตัวมันก็จะกลับมา
อ่าตอนกลับมาน่ะมันมีสติแล้วแต่ตอนที่เผลอมันก็ไม่รู้ไม่มี
ครับครับ ใช่ครับมันไม่รู้
เนี่ย
ผมเคย ผมเคยครั้งหนึ่งนะอาจารย์ ผมเคยฟุ้งซ่านไปเนี่ยไปนึกอ่ะปรากฏว่า นึกแล้วไปยึดยึดในเรื่องนั้นอ่ะเหมือนกับ ฝังเข้าไปในเรื่องเลยอ่ะจนกระทั่งผมเกิดความรู้สึกตัวมันเหมือนกับมันเหมือนอาจารย์เคยดึง ดึงของแล้วมันแบบปุ๊บออกมาอย่างนั้นนะตอนตอนที่มันออกอ่ะผมความรู้สึกผมเป็นแบบนั้นเลยอ่ะมันเหนียวแน่นมากเลย
อัน อัน อันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟุ้งซ่านอันนี้เป็นการคิดนึก
คิดนึกใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าฟุ้งซ่านเนี่ยคือลักษณะเมื่อกี้รู้ว่าเขาเผลอไปแล้วกลับมา
ครับครับ
แค่นั้นนะฮะ
อ๋อ
แต่ที่ท่านเอพูดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ ครับ
มีเรื่องมีมโนภาพมีอะไรต่างๆมากมาย
ครับครับครับ ใช่ครับแล้วมันลงลึกมากเลยนะขนาดถอนออกมาเขาเรียกถอนแรงกลับแรงอะอาจารย์ผมอะ
เอ่อ อ่าตัวนั้นนะฮะเกิดจากการคิดนึกปรุงแต่งแล้วคิดนึกเรื่องกุศลก็ได้เรื่องอกุศลก็ได้
กลับแรง ครับอ๋อ
อกุศลก็พวกโลภะโทสะอะไรเนี่ยมันมันจะแรงรุนแรง
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ไอ้ที่รุนแรงแบบนี้จะเป็นอกุศลหมดอาจารย์
ไม่มันอกุศลมันทั้งหมดแต่ว่ามันคนละอย่างกัน
ครับ
อย่างฟุ้งซ่านนี่ก็เป็นอกุศลแต่ไม่ได้รุนแรงเหมือนที่คิดนึกปรุงแต่งพวกนั้น
ครับ อื
มันเหมือนรู้ว่าเผลอไปแล้วก็กลับมา
ม ครับ
เนี่ยอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ
อ๋อแต่ไอ้อะ
เกิดร่วมกับโมหะแค่นี้เอง
แต่ว่าเวเวลากลับมันจะกลับไม่แรงใช่ไหมครับ
ไม่แรงก็เหมือนกับรู้ว่ามันไปเที่ยวแล้วกลับมาแค่นั้นเอง
อ๋อแต่ไอ้อาการที่ผมเป็นอะที่ผมมีมีมี
อันนั้นคิดนึกปรุงแต่งเรื่องราว
อ๋อมันเลย
แล้วไปปรุงแต่งมโนภาพ
ครับ
เนี่ยแล้วตัวนี้มันจะเกิดโลภะบ้างโทสะบ้าง
อ๋อมันจะรุนแรงพอเวลากลับมาปุ๊บความรู้สึกตัวมันจะรุนแรงใช่ไหมครับ
อ่า นะมันจะรุนแรง
อ๋อสาธุอาจารย์ผมแยกออกแล้ว
ใช่
สาธุ
ที่ผมบอกว่า คนที่ปฏิบัติส่วนมากอ่ะเข้าใจว่าฟุ้งซ่านกับคิดนึกปรุงแต่งเหมือนกัน
ครับ ใช่อาจารย์นี่ถ้าผมไม่มาฟังอาจารย์พูดเนี่ยผมถึงต้องให้อาจารย์ replay ผมฟังหลายๆรอบอ่ะ
อ่า ใช่แต่ตัวสภาวะอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ
มันคล้ายกันนะอาจารย์
เนี่ยเนี่ยเป็นฟุ้งซ่านหรือเผลอ
มันคล้ายๆกัน
แต่ถ้าหากว่าเป็น คิดนึกปรุงแต่งนั้นวิตกวิจาร นะองค์ธรรมมันต่างกัน
โอ้ยคนละอย่างใช่ใช่ โอ้โห
แล้วก็อุทธัจจะเนี่ยมันเป็น มันเกิดร่วมกับโมหะไอ้ที่เผลอไปแล้วก็กลับมาเนี่ยฟุ้งไปเผลอไปก็กลับมา
ครับ อืม
ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับคิดนึกปรุงแต่งที่ท่านว่ามาเมื่อกี้แต่ว่ามันบางคนไม่ชอบฟุ้งเนี่ยชอบไม่ฟุ้งอ่ะ
ครับ ฮะ ครับ
กลับมาพอรู้ว่าฟุ้งกลับมาแล้วแต่ก็ไปดึงออกมาอีกแล้วก็บังคับไว้ตรงนี้ก็แรง
อ๋อก็คือคือเขายังปล่อยมันไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ปล่อยไม่ได้หรอกเขาเขาไม่ชอบมันเขาไม่ชอบฟุ้ง
ก็ถอดปลั๊กเลยสิอาจารย์
ก็แบบเดียวกับของท่านที่จะถอดปลั๊กนี่แหละคือไม่ชอบโทสะ
ไม่ไม่ ถอด ครับ ถอดปลั๊กเลยไม่ต้องไปสนใจมัน
ไม่มันมันไม่ใช่อันนั้น แต่จะยกตัวอย่างว่าที่ไม่ชอบโทสะแล้วถอดปลั๊ก
ครับ
กับไม่ชอบที่มันฟุ้งไป
ครับ
แล้วก็ถอดปลั๊ก
ครับ
ความหมายมันเหมือนกันแบบนั้นแหละ
อ๋อ
เพราะมันไม่ชอบฟุ้งไง
ครับครับ
แล้วมันชอบอะไรอ่ะ ชอบไม่ฟุ้ง
ชอบสงบ
ชอบสงบนั่นแหละตัวนี้แหละเป็นเหตุ
จริงๆมันไม่สงบ
แล้วก็โทสะเหมือนกันมันไม่ชอบนะเพราะว่าเวลาโทสะเกิดนะมันเหมือนกับเผาบ้านตัวเอง
ครับ
นะ
จริงๆมันไม่สงบอาจารย์มันสงบโดยการจัดแจงให้มันสงบ
อ่าเราไปจัดเขา
ไปจัดแจงอันนี้
เขาเรียกว่าจัดระเบียบกรรมฐาน
ผมพูดได้เลยอาจารย์เพราะผมเป็นแบบนั้น อะไรที่ไม่สงบผมมีความรู้สึกว่ามันฟุ้งซ่านไม่สงบนี่ผมเข้าถ้ำเลย
นั่นแหละตัวนั้น นั่นแหละเราไป
ถอดปลั๊กเข้าถ้ำเลย
เราไปจัดระเบียบมัน
ใช่ครับอาจารย์
ตอนนี้ต้องเปิด ให้มันทุกอารมณ์ทุกทวารให้มันเป็นอิสระของมัน
ก็ผม
อย่าไปทำอะไรก็มัน
ก็ผมถึงบอกกับอาจารย์ครับว่าอาจารย์ทำอะไรกับผมเนี่ย
ผมไม่ได้ทำเราผมนำเสนอเฉยๆว่าเนี่ยของมันเป็นอย่างนี้นะธรรมชาติของมันให้มันเรียนรู้ตามธรรมชาติ
ครับ ครับ
แต่ท่านท่านไป อะไรกับธรรมชาติมันอะไปปฏิเสธมันไปปิดสวิตช์มันไม่ชอบมันผลักไสไล่ส่งมันหาวิธีแก้ก็มัน
ครับ ทุกข์ไม่เอาเอาแต่สุขอย่างเดียว
นั่นแหละทีนั่นท่านก็ไม่ได้เรียนรู้อ่ะ
<laughs>
แล้วจริงๆอ่ะทุกข์อ่ะเป็นของจริงของพระอริยเจ้าควรกำหนดรู้
อริ ครับอริยสัจสี่นี่ทุกข้อแรกเลยนะอาจารย์
เอออริยสัจสี่อ่ะ
ถ้าผมได้ไป ปฏิเสธทุกข์เนี่ย
ใช่นั่นเดี๋ยวเราจะไปเจอกับอริยสัจสี่ได้ยังไงอ่ะ
หนักนะ
ทุกขังอริยสัจจัง
โอ้ยขนลุกเลยอะ
ปริญญายัง ทุกเป็นของจริงของพระอริยเจ้า ควรกำหนดรู้ ไม่ใช่ปฏิเสธทุกข์
สาธุสาธุ
แล้วจะไป ไปเจอกับอริยสัจ
ผม
ได้ยังไงอ่ะทุกอริยสัจอ่ะ
ผม ผมจะไปเจอพระพุทธเจ้าได้ยังไง
นั่นน่ะที่จะไปเจอคำสอนของพระเจ้าได้ยังไงพระเจ้าบอกให้กำหนดรู้ทุกข์นะ
สาธุสาธุโอ้โหขนลุกเลยอาจารย์
เออแล้วท่านปฏิเสธมากี่ปีแล้วมันก็ไม่เจอกันนะสิ
โอ้โหอาจารย์